ครับ สวัสดีครับ ผมธรรมศักดิ์ สมนันท์ รหัสนักศึกษา ห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งแปดแปด ครับ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการทำก้านถีบนะครับ รถจักรยาน ก่อนอื่นนะครับ เราเข้าไปที่สเก็ตครับ กดไลน์นะครับ Right Plane ครับ แล้วก็มาสร้างภาพสเก็ตของก้านถีบแบบง่ายๆก่อนกันก่อนนะครับ แล้วก็สร้างไปครับ เดี๋ยวขนาดเดี๋ยวเราค่อยไปกำหนดตอนเราใช้ Smart Dimension นะครับ เราสร้างภาพไปก่อน โอเคครับ พอเราพอเราสร้างภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากำหนดความสัมพันธ์นะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ equal ครับ ด้านซ้ายกับด้านขวาก็เช่นกันนะครับ ให้มันเท่ากัน จากนั้นนะครับ เราก็มากำหนดขนาดที่ Smart Dimension นะครับ สิบห้า ครับ ขนาดที่เราต้องการนะ โอเคครับ นี่คือขนาดที่ที่เราต้องการนะครับ อันนี้เป็นภาพสองมิติครับ เราต้องการทำให้เป็นภาพสามมิติ เราก็เข้าไปที่ฟีเจอร์ กด Extrude นะครับ อ่า จะเห็นว่าจะมี plane อยู่สอง plane นะครับ ให้เรากดไปที่สอง plane นะ เพราะเราต้องการทำเป็นภาพสามมิติทั้งสองด้านเลย แล้วเราก็กดความหนาเราต้องการเป็น ยี่สิบ กดเครื่องหมายถูกครับ โอเคครับ เราก็จะได้ภาพก้านถีบแบบคร่าวๆมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำการเพิ่มวงกลมบนก้านถีบนะครับ กดไปที่ back ครับ กดที่พื้นที่หน้าตัดนะครับ สเก็ต แล้วเข้าไปที่วงกลมนะครับ กดไปที่ perimeter circle นะครับ เลือกจุดสองจุดครับ คือจุด อ่า คือจุดมุมขอบของแต่ละขอบนะครับ อ่า ขนาด สิบห้า นะครับ diameter สิบห้า หลังจากนั้นนะครับ เราเข้าไปที่ extrude ครับ การสร้างภาพครับ ความหนา สิบห้า ครับ โอเคครับ ข้างล่างก็ทำเช่นกันนะครับ เลือกที่พื้นที่หน้าตัดครับ กด Circle ครับ แล้วกดจุดที่เราต้องการ รัศมี สิบห้า ครับ เข้าฟีเจอร์ Extrude ครับ ยี่สิบห้า ครับ โอเคครับ ถูกแล้วครับ จากนั้นเราก็จะมาทำการเจาะรูนะครับ ของก้านสูบ เราจะเริ่มจากรูข้างล่างก่อนนะครับ กดไปที่สเก็ตครับ อันนี้จะเป็นการหาจุด center นะครับ เลือกพื้นที่หน้าตัดก่อนนะครับ แล้วเข้าไปที่ point นะครับ กดเครื่องหมายถูกครับ เราได้จุด center แล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่ Hole Wizard นะครับ ข้างล่างเนี่ยเราต้องการเจาะแบบ Hole นะครับ Standard เป็นแบบ Metric Type แบบ Drill Size นะครับ ขนาด Diameter ยี่สิบ ครับ เจาะแบบทะลุผ่านหมดครับ เลือกตำแหน่งครับ ทรี ดี Sketch แล้วกดไปที่ตำแหน่งที่จุดศูนย์กลางที่เราต้องการนะครับ แล้วเราต้องกดเครื่องหมายถูกครับ โอเคครับ ส่วนด้านบน ด้านบนนั้นเราก็เลือกที่จุดศูนย์กลางก่อนนะครับ กด Plane นะครับ กดที่จุดศูนย์กลางครับ จดกด Point แล้วเราก็เลือกหาจุดศูนย์กลางของวงกลม แล้วเรากด อ่า Hole Wizard ครับ ด้านบนนั้นครับ เราใช้เป็น counter bore นะครับ เป็นแบบ metric นะครับ Pan Cross Head ใช้ไซส์ เอ็ม แปด เจาะแบบทะลุผ่านหมดนะครับ ขนาด diameter คือ ยี่สิบ มุม เก้าสิบ ครับ เลือก position ที่เราต้องการจะเจาะนะครับ กด ทรี ดี Sketch ครับ กดถูกครับ โอเคครับ เราก็จะได้ภาพการสูบที่การเจาะมานะครับ จากนั้นเราก็จะมาเจาะสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับ ของก้านถีบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่กดเลือกเลือกพื้นที่หน้าตัดก่อนนะครับ ที่เราต้องการจะทำทำงานนะครับ กดไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ Center Rectangular ครับ แล้วก็สร้างมาก่อนครับ เดี๋ยวขนาดเดี๋ยวเราค่อยไปกำหนดที่ตอน Smart Dimension ครับ Smart Dimension ครับ ขนาดเราต้องการตัวนี้เป็น สิบ นะครับ ต้องการด้านนี้เป็น ห้า แล้วเราก็ทำการ อ่า extrude cut ครับ เจาะแบบทะลุผ่านหมดครับ ถูกต้องครับ ครับ โอเคครับ อ่า เราก็จะได้ภาพ อ่า แป๊บนึงนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการลบคมนะครับ โดยที่เรากดไปที่ Fillet นะครับ แล้วก็เลือกจุดที่เราต้องการจะลบคมนะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ คลิกตามด้านขอบต่างๆนะครับ ของรูปที่เราทำ หลังจากนั้นนะครับ เราต้องการลบคมเป็นรัศมี หนึ่งมิลลิเมตรครับ ก็กด หนึ่งนะครับ แล้วเราก็กด Fillet นะครับ เพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ ภาพก้านถีบครับ ที่สวยสวยงามสมบูรณ์แบบ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ